J แมวร้องยังไงคะ แมวร้อง อุ้ยเก่งมากเลยอ้าวพัด แมวร้องไงคะ แมวร้องไงคะ แมวร้อง <laughs> พุทธหมาร้องไงคะหมา หมาเห่ายังไง เอาห้องห้องห้องอ่ะเป็ดร้องยังไงคะ แควกแควกโอ้ยเป็ดเมืองนอก <laughs> เอาวัวร้องไงคะวัวร้องไง โมโอ้ยถูกแล้วอ่ะนกร้องไงคะ จิ๊บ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 อ่ะช้างร้องยังไงคะเป่าเป่าช้างร้องไงคะแปรนแปรนแปรนอ้าวนกร้องยังไงคะนิวเยียโอ้เก่งมากเลยอ้าวลูกหมูร้องไงคะหมู อูดอูดอูดอ้าวลูกลิงร้องไงคะเจี๊ยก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 ไม่ใช่จี๊กเจี๊ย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 กอ่ะลูกแมวร้องไงคะเมียวเมียวเมียวอ่ะลูกหมูร้องไงคะหมูอ้าวหมูเมืองนอกอีกแล้วหมูต่างประเทศร้อง